ครับ มันสิมีน็อตอยู่อ่าสามตัวนะครับพี่น้องน็อตน็อตของอัน ชุดโค้งพัดลมนะครับ มันสิมีน็อตหนึ่งครับนี่ครับตัวนี้ครับหนึ่งนะครับในช่องนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่สองครับอยู่ ใต้บริมองนี้นะครับ พี่น้องนี่มองมองกุญแจปักอยู่นี่ครับนี่ เบอร์สิบสองครับนี่ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับที่ตัวที่สองครับ มาทางนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวที่สามอยู่นี่ครับ นี่ตัวที่สามครับ ถ้าขันน็อตสามตัวนี้ออกนะครับก็ ถอดสายไฟได้ก็ถอดบ่ถอดกับคอยดึงออกมาครับ แกะออกมาพี่น้องนะครับ บัดที่นี่น็อตนี่คือน็อตเล่าตึงโซ่นะครับ มันสิมีน็อตเบอร์สิบสี่แขวนอยู่นี่ตัวหนึ่งครับนี่ขามันนะครับ แขวนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามาใส่ปุ๊บแล้วก็สิมีน็อตมาปรับนี่ครับพี่น้องน็อตปรับนะครับ อันนี้มีมีน็อตตัวเดียวครับแล้วก็อันเป็นเอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราประกอบกันครับเดี๋ยวจะมาลองเครื่องเบิ่งครับ อันนี้แตกบ่แตกก็เปลี่ยนครับเพราะว่ามันดังแห้งครับดังอยู่ลูกปืนนี่ละสังเกตแล้วนะครับ อ่าหากว่าพ่อแม่พี่น้องของเราคันลูกปืนมีอาการ นะครับ เป็นตาแตก อย่าปล่อยไว้ครับเพราะว่าคันแตกมาแล้วนี่ หนึ่งลูกปืน อ่าพัดลมหม้อน้ำนี่เฮ็ดให้เกิดความร้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาถอดเบิ่ง ตัวนี้ต่อครับ นี่คือชุดชุดนี้นะพี่น้องมาถอดตัวนี้มาที่ ใช้น็อตเบอร์เบอร์สิบเก้าครับ อ่าพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับเดี๋ยวเราจะถอดตัว ลูกปืนพัดลมครับพี่น้องว่ามันจะใช้ลูกปืนเบอร์ไหนกี่พวงครับ อันนี้ทำความสะอาดครับพี่น้องทำความสะอาดมองน็อตก่อนนะเพราะว่ามันสิขันง่ายขึ้นมากครับแปรงรวดนะครับ ฉีดพ่นด้วยสเปรย์ละลายสนิม อันนี้ น็อตเบอร์ วัดมันก่อนพี่น้องเบอร์ไหน อันนี้เบอร์สิบเก้าอะครับ เบอร์สิบเก้าครับพอดีเลยพี่น้องอ่าเบอร์สิบเก้าเด้อนะครับ การขันเราต้องขัน ทางน็อตออกครับทางนี้มันสิเป็นบูทหัวน็อตล็อกพอดีครับกับพัดลมนี่นะครับหัวน็อตล็อกพอดีเดี๋ยวเขาออกเราจะทำความสะอาดนะพี่น้อง นะครับ วิธีก็ง่ายๆครับ หันมาทางนี้เอาน็อต นะครับ พี่น้องใส่ คาพลาสติกก็ได้ครับขัด ขัดเลย นะครับมันสิมีร่องขัดอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากให้ใส่ เหล็กด้วยครับเด้อเพราะว่ามัน อาจหักได้ครับนี่อาจหักได้ มันบ่แน่นนะครับนี่ นะครับ ใส่พลาสติกขัดจังซี่นะครับ แล้วก็ทำการขันซ้ายครับ ขันซ้ายธรรมดา เหยียบไว้ก่อนพี่น้อง ทั้งตีนทั้งมือโหลดเนาะ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆครับขันซ้ายธรรมดาพี่น้องขันไป นี่ครับมันจะบ่แน่นปานใดครับขันมันแน่นพี่น้องต้องระวังใบพัดนะครับ ถ้าใบพัดหักก็เสียของเลยเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวห้องดีๆครับนี่ออกแล้วครับนี่ ออกแล้วนะครับ กุญแจพี่น้องสำคัญอยู่นะ กุญแจครับประแจต่างๆนี่นะครับต้องให้ตัวดีๆ ออกมานะครับนี่นี่คือตัวชุดนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาได้พี่น้องมันสิสับสนกัน ไอ้ควยนี่ละ มีน็อตเบอร์สิบเก้าแล้วก็มีแหวนสปริง แล้วมันก็จะมีแหวนอีแปะ แหวนอีแปะสิพอพอดีครับนาแป้นนี้ครับแล้วโบเล่ตัวนี้มันจะเป็นคนละชิ้นนะครับคนละชิ้นครับพี่น้องประกบใส่กันครับ นี่ครับชิ้นที่หนึ่งประกบลงชิ้นที่สองหงายขึ้นทั้งทีนะครับตัวนี้มันสิเป็นรองสายพานพอดีเลยพี่น้อง หงายไปหงาย ต่อมา มันจะมีบูทหนึ่งตัวครับอยู่นี่เขาทำความสะอาดก่อนพี่น้อง ทำความสะอาด ขันไม่ขี้ฝุ่นขี้ฝอยละออกยากรถพี่น้องเอ้ยเป็นสนิมน้ำ นะครับเขาต้องใส่แปรง เป่าออก ใส่ลมธรรมชาติเท่านี้ละ เอาขีดจักหน่อย อืม ล้างทำความสะอาดสักหน่อยครับ วันนี้วิธีเอาบูทออกกับบ่ยากครับพี่น้องเฮา นะครับเนี่ยล้มๆอยู่แล้วนี่ครับ นี่เป็นบูทรอง นะครับ แล้วเอาบูทออกแล้วนะครับพี่น้องเอาเอาบูทออกแล้วมันสิเป็นลูกปืนเลยครับ วิธีการเอาออกก็คือตอกกลับไปทางทางพุ่นเลยครับเพราะว่าทางนี้เป็นหัวน็อตครับตอกมาทางพี่เลยพัดลมมันสิออกมาพร้อมครับ การตอกเราก็หาแนวรองครับพี่น้องหาแนวรองเด้อ ผมก็มีอึ๊บนี่แหละ ด้านหนึ่งรองด้วยเหล็กตัวนี้แหละอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไม้นะครับ พอตอกใกล้สิออกแล้วเขาก็จะถอดออกเลยครับ ตัวนี้ใส่ไม้ห้องครับใส่ไม้แข็งๆห้องพี่น้อง ใช้อย่างอื่นไม่ได้นะมันจะแตกผมใส่ด้ามมันนี่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอเลยครับปังออกง่ายๆครับ เนี่ยออกแล้ว นี่พี่น้องอ่ะพอมันออกแล้วก็เอามาอย่าให้มันถึงพัดลมนะครับด้านใน เอามาตีให้มันหลุดแล้วค่อยซื้อครับพี่น้องตีไว้ครับ ปึ๊บเป็นการว่าออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาออกมา โอ้ ครับพี่น้องมันสิมีแม่เหล็กเด้นะครับ มีแม่เหล็กดูดกับอ่าพวกคอยไฟมันอยู่นี่มันก็สิเฮ็ดให้ฝืดจักหน่อยพี่น้อง พอถอดออกมาแล้วมันสิมีแหวนตัวนึงห้องด้านในครับนี่จำไว้ให้ดีๆเด้อ แหวนหนาๆนะครับจักหน่อยนะครับห้องด้านในแต่ว่าคันอยากให้บ่ลืมเลยก็คือเอาไว้ก่อนมันยามเราทำความสะอาดก็จำไว้เอาครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่เหล็กครับ เพราะว่ามันจะทำไฟตาเด้ เอาไว้พี่น้องแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ ถอดมาแล้วมันสิเป็นจังซี่พี่น้อง มันจะเป็นคอยไฟอันนี้คอยไฟยังใส่ได้อยู่เลยครับนี่ คอยไฟแล้วก็แม่เหล็กตัวนั้นจะมาปั่นไฟให้มันเกิดไฟตาเนาะพี่น้องเนาะ บาดที่เขาสิถอดลูกปืนแบบนี้นะครับนี่คือตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกปิด ตีลูกปืนกลับขึ้นไปทางพี่นะพี่น้องพี่ นะครับด้วยการถอดน็อตสี่ตัวออก น็อตสี่ตัวนี้สิขันแหวนแหวนล็อก ลูกปืนไว้ครับพี่น้อง นี่ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง เนาะทำความสะอาดแล้ว เฮากะ แปรงรวดจักหน่อยละไป ขันโดยไขควงแขกแล้วพี่น้องตัวน็อตสี่ตัวตัวนี้ นะครับ ทางทางมีค่อยไฟนี่ ตีลูกปืนออกมาบ่ได้เด้อพี่น้องบ่ต้องตีมาทางนี้นะครับแตกมุนหมดกันตีมาทางนี้ตีกลับขึ้นไปทาง นี่ครับ ตีกลับขึ้นไปทางมีมีน็อตสี่ตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน็อตออกก่อน น็อตสี่ตัวนี้ออกก่อนครับ ได้ไขควงแขกมาพี่น้อง นะ ไขควงแขกมาครับคันคือสิบ่แน่นไปได้หรอกครับเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วอ่ะถ้ามันแน่นกับคอๆจักหน่อยพี่น้อง ครับ อ่ะออกแล้วครับตัวหนึ่ง อย่าให้หัวลุยพี่น้องครับหัวลุยโอ้ขาบยากอีก ครับ ตอกนะครับหมุนไส้เด้อพี่น้องมือตัวจับไปควงกับหมุนไส้ตัวจุดกับตอกตอกแค่น้อย บ่แม่นตอกซื่อๆตอกบ่หมุนบ่ออก นะครับนี่คือเขาก็หมุนออกมาที่นี่มันคลายตัวแล้วก็หมุนออก ตัวนี้มันจะเป็นแหวนประกับซื่อๆดอกพี่น้อง เก็บน็อตดีๆ ถ้าพี่น้องใส่บ่ถือย้อนกลับเบิ่งคลิปเด้อ ไป ถอดออกมานะครับมีน็อตสี่ตัวน็อตน้อยๆครับน็อตเบอร์เจ็ดด้วยเลยบุ หัวแขก นี่ครับพี่น้อง พอออกน็อตออกแล้ว แค่ไขควงแบนคิมกลางๆนี่ครับ คิมกลางๆนี้ ไขควงแบนนะพี่น้องเนาะนั่นนะครับนี่ครับจะเป็นแบนจังซี่ นะครับ แบนจังซี่ มันสิเป็นน็อตไขควงแขกได้ครับพี่น้อง บาที่ถอดมาแล้วนะครับ มันจะเห็นลูกปืน ลูกปืนตัวนี้สิยูงสิเลยพี่น้องนี่ตีกลับขึ้นมาด้านนี้ครับตีกลับมาด้านนี้ โดยการ คว่ำตัวนี้ลง คว่ำตัวนี้ลง แล้วก็ใช้มันมีลูกปืนสองตัวครับมีบูทตัวหนึ่งอยู่กลาง ใช้เหล็กที่พอดีนะพี่น้องพอดีหู้นะครับเช่นเหล็กตัวนี้พอดีรูนี่ครับพี่น้องเห็นปะจะเป็นเบอร์สิบสองจะพอดีกับอัน อันหูลูกปืนด้านในพอดีพอดีเลยพี่น้อง นี่นะครับ อ่ะใส่ขาน้ำจะหน่อย เฮาสิตีออกด้านนั้นเลยพี่น้อง ตีครับตี โอ้จากแงนแงนจะหน่อยเดี๋ยวมัน มันสิเป็นออกแล้วครับออกแล้ว เพิ่งว่าลูกปืนตัวไหน บ่ไม่ปิ่นหรอกครับมีแต่ฝาแป้นล็อกก็สิปึ๊บมานี่ อ่าออกมาแล้ว ออกแล้วครับ นี่บุตร ยังสวยดีอยู่ นี่คือลูกปืนตัวด้านในพี่น้องนี่ด้านในนี่ด้านนอกแล้วก็ลูกปืนตัวบูทตัวนี้อยู่กลางครับพี่น้องจำเบิ่งเด้อบูทตัวนั้น ของตัวนี้คนละตัวเด้ เอาไว้คนละหม่องครับนี่บูทตัวนี้สิใส่อยู่กับลูกปืนด้านนี้นะครับ นี่บูทตัวนี้ เอาไว้นี่ก็ได้ครับเอาไว้คนละหม่องก็ได้ ลูกปืน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ตัวนี้รู้สึกว่าแตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งแตกแล้วครับนี่ เพราะว่าตัวลวด กอดลูกปืนไว้มุนแล้วใส่บ่ได้แล้วแตกเอาเข้าไปกับพังครับต้องเปลี่ยนออกทั้งสองลูกครับ ลูกปืนนี่เบอร์ใดที่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นะครับหกสองศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง หกสองศูนย์หนึ่ง หกสองศูนย์หนึ่งสองพวงเปลี่ยนครับ ครับหลังจากที่เขาได้นะครับลูกปืนมาเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบนะครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับ คือลูกปืนนะครับพี่น้องครับ หกสอง หกสองศูนย์หนึ่งสองพวง อันนี้ลูกปืนตัวตึงสายพานพัดลมครับหกสามศูนย์สองหนึ่งพวงนะครับ ราคา พี่น้องราคา หกสามหกสองศูนย์หนึ่งนะครับราคาพวงละเจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็หกสองศูนย์สามนะครับราคาพวงละแปดสิบบาทพี่น้องเขาจะไป อ่า รวมแล้วก็สองร้อยยี่สิบครับนี่สามพวงประกอบกันเลยครับพี่น้องครับ อันดับแรกใส่หก หลังจากที่เขาทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แกะลูกปืนออกมา เป็นลูกปืน ลูกยางปิดทั้งสองข้างนะครับนี่ ตรงนี้เราทาจระบีแต่รอบนอกก็ได้ครับเดี๋ยวเอาจระบีมาทาทาจระบีเข้าไปพี่น้องรอบนอกให้มัน รื่นนะครับ อันลูกปืนก็ลูบๆนิดหน่อยพี่น้องลูกปืนก็ลูบๆจังหน่อยนะครับเพราะว่า การเขาบ่ลูบมันก็สิบ่ลื่นนะพี่น้องเด้อนะครับใส่เข้าไปให้มันลื่นๆนะครับ เอา ทางใดเขาก็ได้ครับพี่น้อง ส่วนมากสร้างเขาสิชอบหันทางเบอร์ออกไปนะครับเอาก็ทางใดเขาก็ได้ครับ มารองบล็อกเลยพี่น้องบล็อกจังซี่เลยนะครับ แต่ว่าบล็อกจังซี่มันสิบ่ถือสายไฟพี่น้องบ่ถือสายไฟ ไป ต่อเข้าไปครับคันมันถือมันสิถือจังหวะมันมันสิลงง่ายอยู่เด้พี่น้องครับ คันเฮาต่อคัดๆเอียงๆเนี่ยบ่ลงเด้ต้องตรงอีหลีนะครับ ถอยลงไปครับ เวลาถอยจังซี่พี่น้องก็สังเกตเบิ่งอย่าให้มันไปถือขอบลูกปืนที่เป็นพลาสติกเด้อให้มันถือตะวงในนะครับเหลี่ยมๆนะครับ นะครับมันสิมันสิให้ลูกปืนเสียได้ครับไปถือขอบข้างมันนะครับ ต่อให้ตรงๆเป๊ะๆเลยพี่น้องน่าลงถึงแล้วครับ ลูกที่หนึ่งลงไปแล้ว ต่อมา บูทพี่น้อง บูท นะครับ อันนี้บูทตัวนอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบูทตัวในที่เขาถอดออกมานำกันกับลูกปืนนะครับมันสิมีบูทอยู่สองตัว ตัวหนึ่งอยู่อยู่ในตลับลูกปืนลูกที่หนึ่งเข้าไปแล้วใส่บูทครับเสร็จทำความสะอาด ชโลมด้วยจระบี คือเกาพี่น้องเพื่อความหล่อลื่น นะครับ บูทครับพี่น้องบูท ใส่บูทกลับเข้าไปลงไปตรงๆเลย นะครับ ตรงๆลูกปืนดีพี่น้องแบบนี้ ปืน หกสองศูนย์หนึ่งนะครับลูกปืนพัดลมนะครับ อี ที เก้าห้า เก้าแรงครึ่งพี่น้องเพิ่นว่า อ่าพี่น้องครับลูกปืนชโลมด้วยจระบี ชโลมด้านนอกด้านอย่างกันครับลำแถวมือนี่แหละนะครับลูบให้มันลื่นนะครับ แล้วก็วางตรงๆ เสร็จมือดีๆพี่น้องจังสิบ่พลาด ครับ วางตรงๆค่อยๆตอกๆลงก่อนได้นาได้นาลูกปืนก็ได้พี่น้องเด้อ ลงง่ายครับ ป๊าดตรงเป๊ะเลยครับ โดยวางบูทให้กลางๆนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวห้องสีใส่ อ่าต่อมานะครับ แหวน แหวนกันลูกปืนมันก็สิหลุดออกมานะพี่น้องกันลูกปืนสิหลุดออกมานะครับแหวนนะครับมันสิมีหูน็อตอยู่มันอยู่พี่น้องตรงกันเป๊ะมันก็สิเข้ากันปั๊บเลยนะครับ เนี่ย โอเคครับตรงแล้ว ขันน็อตครับพี่น้อง ขันน็อตตัวเล็กๆนี่แหละไขควงแฉกนี่แหละ อ่ะ ให้น็อตลงเลย พี่น้องก็สิลงดีนะครับ ไปน็อตลง นี่พี่น้องขันเข้าไปให้แน่น ขันให้แน่นได้พี่น้องอย่าให้หลุดออกมาเด้อขันหลุดออกมามันขัดกับ อ่าพวก ใบต่างๆโอ้ไปบักเง่ด้วยครับขันให้แน่นนะ อืม โอเคนะครับเมื่อแน่นแล้ว เฮาก็สิมาใส่ ใบพัดกันเลยพี่น้อง อันดับแรกก็คือนี่ครับ ใบพัดให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับมันจะมีแหวนรองอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ข้างในนี่นะครับจะมีแหวนรองอยู่หนึ่งตัว ขันแหวนห้องนี่มันสิเฮ็ดให้มันโผล่ขึ้นมาจาก อ่าบูทหู้นี่ครับพี่น้องนี่บูทหู้นี่นะครับนี่ สิโผล่ขึ้นมาจากหู้นี่นะครับ อย่าลืมแหวนรองหนึ่งตัวเด้อพี่น้อง แหวนรอง แล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไปครับสอดเข้าไปนะครับ บ่มีมาครับใส่เลยพี่น้องบ่มีมาแต่ว่าหัวน็อตตัวนี้ให้ให้จมลงไปในใบนี้นะครับนี่จมไปแบบนี้ อ้าว มันก็จะโผล่มาอย่างนี้นะครับ รูปด้วยจระบีแถวนี้พี่น้อง โผล่มาสินะครับ ลืมไม่ได้ก็คือบูทมันนี่ บูทตัวนอกใส่ก้อนพี่น้องใส่ก้อนใส่ก้อนอ่า หมูเละ บูทตัวนอกใส่เข้าไปกึ๊บนะครับใส่บูทแล้วมันจะโผล่มาสิล่ะพี่น้อง บูทไป โอ้ลืมทำความสะอาดครับทำความสะอาดก่อน อ้าว แหวน แหวน แหวนตัวในหนึ่งตัว แหวนพี่น้อง มีแหวนในกับนอกอันละตัวนะครับแหวนตัวในเข้าไปก่อนบูทแล้วก็แหวน อีแปะแล้วก็ จาน นะครับแล้วก็ประกบไปด้วยนะครับอันนี้ผมมีผมมีแหวนอีกนะครับ จานโบเล่ประกบเข้าไป ประกบกัน แล้วก็แหวนตัวนอกบัดนี้ครับกันโบเล่สีรุดออกมา แหวนอีแปะแล้วก็ใหญ่แล้วก็แหวนสปริงแล้วก็น็อตเบอร์สิบเก้าขันเข้าไปพี่น้อง ขันเข้าไป นะครับ ขันเข้าไป จับทั้งหัวน็อตไว้น้ำพี่น้อง มันเข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวดูพี่น้องบัดนี้ขันแล้วเราก็ต้องมาทำการ แน่นนะครับทำทำความแน่นให้เขานะครับ อันนี้ผมจะใส่ เหล็กกันยางครับคัดเข้าไป แต่ว่าเขาต้องงัดขึ้นมาใส่ช่วงแข็งแข็งไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแล้วก็ยักยักกระแทกแห้งนะครับขันเข้าไป อ่าทีนี้ขันเข้าไปครับปุ๊บ เหลือเหลือครับพี่น้องครับนี่ ผมมีรุดครับนี่ แล้วก็หมุนดูอ่าขันหมุนแล้วมันเที่ยงทีรีจังซี่นะครับมันมอนมอนจังซี่แสดงว่ามันโอเคครับพี่น้อง ลูกปืนแน่นติ๊กแล้วก็เงียบครับเงียบ เงียบเลยนะครับ อ่าของ